คำนวณความเข้มข้นในหน่วยโมแลลนะคะ โมแลลก็คือโมลต่อกิโลกรัมนะ โมแลลก็คือโมลต่อกิโลกรัม มันไม่มีสูตรนะคะ เราต้องมีการเทียบบัญญัติไตรยางศ์นะคะ คำว่าโมลต่อกิโลกรัมหมายถึงจำนวนโมลของตัวถูกละลาย ที่ละลายอยู่ในตัวทำละลาย 1 กิโลกรัมนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องหา โมลของตัวถูกละลายก่อน 2O 11 อันนี้คือตัวถูกละลายก็คือน้ำตาลนะคะ น้ำตาลที่โจทย์ให้มาเท่ากับ 10 กรัม เพราะฉะนั้นเราต้องแปลงกรัมให้กลายเป็นโมล ก็ N เท่ากับ G ส่วน M นะคะ หาโมล ก็กรัมจำนวน 10 กรัมหารมวลโมเลกุลของน้ำตาล มวลโมเลกุลของน้ำตาล 12 คูณ 12 144 ไฮโดรเจน 22 ออกซิเจนเท่ากับ 11 คูณ 16 เท่ากับ 176 เอาทั้ง 3 ตัวนี้มารวมกันได้เท่ากับ 342 เป็นมวลโมเลกุลของน้ำตาล 10 หาร 342 เท่ากับ 0.029 โมล ซึ่งจากที่เราอ่านโจทย์ไอ้ 10 กรัมนี่แหละค่ะ เท่ากับ 0.029 โมล ละลายอยู่ในน้ำ น้ำเป็นตัวทำละลายนะ เราก็เริ่มเทียบบัญญัติไตรยางศ์เลยว่า ใน ตัวทำ ละลาย 125 กรัม มีตัวถูกละลายก็คือน้ำตาล 0.029 โมล ถ้าในตัวทำละลาย 1,000 กรัม ทำไมต้อง 1,000 เพราะเป็นกิโลกรัม เพราะเป็นกิโลกรัมนะคะ 1 กิโลกรัมเท่ากับ 1,000 กรัม จะมีน้ำตาลเท่ากับ 0.029 คูณ 1,000 หาร 125 นะคะ ก็จะมีค่าเท่ากับ 0.029 คูณ 1,000 หาร 20 หาร 125 ก็มีค่าเท่ากับ 0.232 โมล เพราะฉะนั้นเราก็สรุปได้ว่า เพราะฉะนั้นก็พบว่าน้ำตาล ที่ละลายอยู่ในน้ำตาล 10 กรัมที่ละลายอยู่ในน้ำ 125 กรัม ก็จะมีความเข้มข้น 0.232 โมแลลหรือโมลต่อกิโลกรัม